สวัสดีค่ะ อาจารย์ศิรินาถนะคะ เป็นผู้ดูแลปฏิบัติการเรื่องการทดสอบหมู่ฟังก์ชันของสารอินทรีย์ค่ะ แล้วก็มีผู้ช่วยที่น่ารักหนึ่งคนชื่อ
นางสาววนิตาแซ่ลิมนะคะ เป็นพี่ ที เอ ของแลบนี้ค่ะ
สารอินทรีย์ทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และทั้งที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น เป็นสารที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในอุตสาหกรรมได้อย่างมากมาย โดยสารอินทรีย์แต่ละชนิดก็จะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือหมู่ฟังก์ชัน หมู่ฟังก์ชันจะเป็นตัวที่บ่งบอกคุณลักษณะที่แตกต่างกันของสารอินทรีย์ เช่น ความสามารถในการละลาย และความสามารถในการทำปฏิกิริยา เราจึงใช้คุณสมบัติเหล่านี้ในการวิเคราะห์หรือทดสอบหมู่ฟังก์ชันของสารอินทรีย์ได้ ซึ่งเป็นจุดประสงค์หลักในการทดลองของเรา
การศึกษาสมบัติในการละลาย ในขั้นตอนนี้นะคะ น้องๆจะต้องเริ่มจากการใช้น้ำกลั่นเป็นตัวทำละลายค่ะ น้ำกลั่นที่ใช้นะคะ ปริมาตร หนึ่ง มิลลิลิตรค่ะ โดยที่เราจะใช้กระบอกตวงนะคะ เป็นตัววัดปริมาตร หลังจากนั้นเนี่ยให้เติมสารทดสอบลงไป หก หยดค่ะ ทำการเขย่าและสังเกตผล จะเห็นได้ว่ามีทั้งหลอดที่ละลายและไม่ละลายนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นการนำสารที่ละลายในน้ำกลั่นมาทดสอบกับกระดาษลิตมัสค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้แท่งแก้วคนคนสารนะคะ หลังจากนั้นนำมาแตะบนกระดาษลิตมัสค่ะ กรณีที่หนึ่งเป็นสีแดงทั้งสองแผ่น แสดงว่าหมู่ฟังก์ชันคือกรดค่ะ กรณีที่สองเป็นสีน้ำเงินทั้งสองแผ่น แสดงว่าหมู่ฟังก์ชันคือเอมีน กรณีที่สามไม่เปลี่ยนสีหมู่ฟังก์ชันก็จะเป็นแอลกอฮอล์ อัลดีไฮด์ และคีโตน ต่อไปนะคะจะเป็นการนำสารที่ไม่ละลายในน้ำกลั่นมาทดสอบกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ค่ะ โดยเราจะใส่โซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไป หนึ่ง มิลลิลิตรนะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่สารทดสอบลงไป หก หยด ทำการเขย่าค่ะ จะเห็นว่ามีหลอดที่ละลายและหลอดที่ไม่ละลายนะคะ เราจะนำสารที่ละลายในโซเดียมไฮดรอกไซด์มาทดสอบกับโซเดียมไบคาร์บอเนตต่อไปค่ะ ทำการใส่โซเดียมไบคาร์บอเนต หนึ่ง มิลลิลิตรเหมือนเดิมนะคะ สารทดสอบ หก หยด หลังจากนั้นให้ทำการเขย่าค่ะ สารที่ละลายจะมีหมู่ฟังก์ชันเป็นกรดคาร์บอกซิลิก สารที่ไม่ละลายมีหมู่ฟังก์ชันคือฟีนอล ต่อไปจะเป็นการนำสารที่ไม่ละลายในโซเดียมไฮดรอกไซด์มาทดสอบด้วยกรดไฮโดรคลอริก ใส่กรดไฮโดรคลอริก หนึ่ง มิลลิลิตร ตามด้วยสารทดสอบ หก หยด จากนั้นทำการเขย่า สารที่ละลายมีหมู่ฟังก์ชันคือเอมีน ส่วนสารที่ไม่ละลายจะต้องนำไปทดสอบด้วยกรดซัลฟิวริกอีกครั้ง โดยใส่กรดซัลฟิวริกหลอดละ หนึ่ง มิลลิลิตร จากนั้นตามด้วยสารทดสอบ หก หยด ทำการเขย่า โดยสารที่ละลายจะมีหมู่ฟังก์ชันเป็นแอลกอฮอล์ อัลดีไฮด์และคีโตน เอสเทอร์ เอไมด์ และอีเทอร์ ส่วนสารที่ไม่ละลายจะมีหมู่ฟังก์ชันเป็นไฮโดรคาร์บอนและเฮไลด์ ต่อไปจะเป็นการศึกษาสมบัติทางเคมี การทดสอบไฮโดรคาร์บอน หยดโบรมีนที่เตรียมในคาร์บอนเตตระคลอไรด์ หก หยด จากนั้นตามด้วยสารทดสอบ แปด หยด อุดด้วยจุกยางทันที และเขย่า กรณีที่ หนึ่ง วางให้ถูกแสง สิบถึงยี่สิบ นาที เมื่อผ่านไป สิบ นาทีพบว่าสีส้มเริ่มจางลง เมื่อผ่านไป สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พบว่าสีจางลงอย่างช้าๆ และเกิดก๊าซไฮโดรเจนโบรไมด์ ดังนั้นกรณีที่ หนึ่ง จึงจัดเป็นหมู่ฟังก์ชันไฮโดรคาร์บอนอิ่มตัว กรณีที่ สอง วางในที่มืด สิบถึงยี่สิบ นาที สีก่อนนำไปวางในที่มืด เมื่อผ่านไป สาม นาทีพบว่าสีส้มจางลง เมื่อผ่านไป ยี่สิบ นาทีพบว่าสีไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าสีจางลงทันที ดังนั้นกรณีที่ สอง จึงจัดเป็นหมู่ฟังก์ชันไฮโดรคาร์บอนไม่อิ่มตัว ในกรณีที่ สาม จะใส่สารทดสอบเพียง สี่ หยด จากนั้นสังเกตผลทันทีพบว่าสีไม่เกิดการเปลี่ยนแปลง แสดงว่าไม่เกิดปฏิกิริยา ดังนั้นกรณีที่ สาม จัดเป็นหมู่ฟังก์ชันไฮโดรคาร์บอนอะโรมาติก การทดสอบแอลกอฮอล์ กรณีที่ หนึ่ง และ สอง หยดโพแทสเซียมไดโครเมต สิบ หยด ตามด้วยกรดซัลฟูริก หนึ่ง หยด และสารทดสอบ สิบ หยด ทำการเขย่า นำไปให้ความร้อนโดยใช้วอเตอร์บาธ อุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศาเซลเซียส จากนั้นรอประมาณ สิบ นาที จะพบว่าสารละลายเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลดำ ดังนั้นจึงจัดเป็นหมู่ฟังก์ชันแอลกอฮอล์ปฐมภูมิและแอลกอฮอล์ทุติยภูมิ กรณีที่ สาม หยดลูคัสรีเอเจนต์ สิบ หยด ตามด้วยสารที่ต้องการทดสอบ สาม หยด ทำการเขย่า เมื่อสังเกตผลจะเห็นว่าสารละลายขุ่น เมื่อทิ้งไว้สักพักจะเกิดการแยกชั้น ดังนั้นกรณีที่ สาม จัดเป็นหมู่ฟังก์ชันแอลกอฮอล์ตติยภูมิ การทดสอบฟีนอล หยดสารทดสอบ สี่ หยด ตามด้วยเฟอริกคลอไรด์ สอง หยด จากนั้นให้ทำการเขย่า จะสังเกตเห็นสารละลายเปลี่ยนเป็นสารละลายสีม่วง ดังนั้นจึงจัดเป็นหมู่ฟังก์ชันฟีนอล การทดสอบอัลดีไฮด์และคีโตน กรณีที่ หนึ่ง ใช้เบเนดิกต์รีเอเจนต์ หนึ่ง มิลลิลิตร ตามด้วยสารทดสอบ สอง หยด จากนั้นทำการเขย่า จะสังเกตเห็นตะกอนสีแดงอิฐ ดังนั้นจึงจัดเป็นหมู่ฟังก์ชันอัลดีไฮด์ กรณีที่ สอง ใช้เฟลลิงส์รีเอเจนต์ หนึ่ง มิลลิลิตร ตามด้วยสารทดสอบ สอง หยด ทำการเขย่า พบว่าสีไม่เปลี่ยนและไม่เกิดตะกอน แสดงว่าไม่ทำปฏิกิริยา ดังนั้นกรณีที่ สอง จึงจัดเป็นหมู่ฟังก์ชันคีโตน การทดสอบกรดคาร์บอกซิลิก สารทดสอบ สิบ หยด จากนั้นค่อยๆ หยดโซเดียมไบคาร์บอเนต จะเห็นว่าเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ดังนั้นจึงจัดเป็นหมู่ฟังก์ชันกรดคาร์บอกซิลิก การทดสอบไนโตร ใช้สารทดสอบ สอง หยด ตามด้วยเฟอรัสแอมโมเนียมซัลเฟต สิบ หยด ทำการเขย่า จากนั้นให้หยดกรดซัลฟิวริก หนึ่ง หยด และทำการเขย่า จากนั้นให้ตามด้วยโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ที่เตรียมในเมทานอล สิบ หยด อุดจุกยางทันทีและเขย่า จะสังเกตเห็นเกิดตะกอนสีน้ำตาลดำ ดังนั้นจึงจัดเป็นหมู่ฟังก์ชันไนโตร การทดสอบเอมีน ให้นำหลอดทดลองแช่ในน้ำแข็ง อุณหภูมิน้อยกว่า ห้า องศาเซลเซียส จากนั้นทำการเติมโซเดียมไนไตรท์ สิบ หยด ในแต่ละหลอด จากนั้นให้หยดกรดไฮโดรคลอริกทีละหยดจนเป็นกรดอ่อนๆ ในขั้นตอนนี้ให้ทดสอบด้วยกระดาษลิตมัส จากนั้นเติมสารละลายในแต่ละหลอดลงในสารละลายเกลือเอมีน แบ่งได้เป็น สาม กรณี กรณีที่ หนึ่ง หากเกิดก๊าซไนโตรเจน ไม่มีสีในทันที จัดเป็นเอมีนปฐมภูมิ หรืออะลิฟาติกเอมีน กรณีที่ สอง หากสารละลายเกิดสีเหลืองหรือสีส้ม ให้จัดเป็นเอมีนทุติยภูมิ ในกรณีที่ สาม หากไม่เกิดสี ให้เติมเบต้าแนฟทอลที่เตรียมในโซเดียมไฮดรอกไซด์ สองถึงสาม หยดที่อุณหภูมิห้อง สามารถแบ่งได้เป็น สอง กรณี กรณีที่ หนึ่ง หากเกิดตะกอนสีส้มหรือสีแดง ให้จัดเป็นเอมีนปฐมภูมิ หรืออะโรมาติกเอมีน กรณีที่ สอง หากไม่เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าไม่เกิดปฏิกิริยา ให้จัดเป็นเอมีนตติยภูมิ